สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ 17 นะคะ ซึ่งผลในรอบแรกก็คือ 928 928 นะคะ เด่นวิ่งรูดที่ 2 มาเนาะ28 แอดไม่มีนะคะ 928 นี้มาในแนวทางเลขธูป3ตัวเลยนะคะ ในรอบ เฉพาะกิจล่างนะคะ 75 เด่นที่ 7 วิ่งรูดที่ 7 มานะคะ พิเศษนะคะ 955 ล่าง 05 อันนี้แอดหลุดไป 5 ไม่มีเลยมัน ในรอบปกตินะคะ 876 ล่าง 17วิ่งรูดที่ 7 มานะคะ แต่แอดมี 70 กับ 72 เนาะในรอบ VIP นะคะ 072 72 ตรงๆ ตัวที่แอดเน้นก็มาสุดท้ายเกินนะคะ ล่าง 76 มาอีกแล้ว76 นี่มาบ่อยมาก 76 60 17นี่วนอยู่ตลอดเลยเว้นได้วันเดียวเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ทำเต็มที่แล้วนะคะวันนี้ 4 หลุดนะคะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 7 มาเน้นไปที่ 72 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยในรอบ VIP บนนะคะ ตามต่อกันนะคะพี่ๆจ๋าแนวทาง ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แอดด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ในวันที่ประมาณ20 อาจจะลงไว้ให้นะคะในวันที่ 21 ถึง 25 แอดอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้เด้อ ตามได้ในกลุ่มแล้วแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋า กลุ่มแนวทางก็จะเป็นของกลุ่มใหญ่นะคะของช่องใหญ่ID Line แอดนะคะแอดมาแล้วก็ แจ้งด้วยเด้อว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ฮานอย ชุดโค้งสุดท้ายนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ มาดูตัวเด่นกันเลยแล้วกันเด่นวิ่งรูด3ตัวที่แอดให้ไปนะคะอันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4หน่วยเช่นกันนะสำหรับ PPFC ที่มารับชมใหม่นะคะเผื่อยังไม่รู้นะคะสำหรับตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่9เนาะตัวเด่นสุดคือ9นะคะ4นะคะแล้วก็3วิ่งรูด3ตัวนี้ได้เลยนะคะ 4 น้อยนะแต่เด่นสุดก็คือ9นะคะพี่ๆจ๋าเด่นสุดก็คือ9สำหรับ9มีตัวไหนกันบ้างมาดูกันสำหรับ9ที่แอดให้ไปมี92นะคะ95ส่วน4นะคะมี40 43นะคะ ส่วน3แอดมี31แล้วก็39นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะชอบค่อยตามเด้อไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะสำหรับ9แอดเน้นไปที่92ใครไม่ชอบ92กลับหัวเป็น62นะคะ40นะคะพี่ๆจ๋า40นะ39นะคะ ไม่ต้องตามแอดทุกตัวก็ได้เนาะแต่ถ้าไม่ชอบ9ค่อยกลับหัวแล้วกันนะคะ62 36นะคะ4หน่อยนะคะจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ